มันต้องประกอบอาจารย์หน่อย
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เกษตรเอ็กต้านะครับพาเข้ามาเยี่ยมสวนทุเรียนป้าเป่งเนาะ
อ๋อ ค่ะ
ครับอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
แสนตุ้ง
แสนตุ้งอันนี้บ้านอะไรครับ
ก็เนี่ยบ้านแสนตุ้งเลย
บ้านแสนตุ้งเลย
เอออยู่ตรงแสนตุ้งค้าของเก่าบอกค่ะ
อ๋อแสนตุ้งค้าของเก่า มาตอนนั้นเห็นบอกว่าดอกไม่ค่อยมีนะแต่ตอนนี้
โอ้ใช่มันไม่ออกจริงๆเราก็งงเนาะแต่ก็
<laughs>
ปีแรกอ่ะก็ตามใจอ่ะตามสบายอ่ะออกก็ออกไม่ออกก็ไม่เครียดอ่ะ
ครับ แต่ตอนนี้ก็คือดอกออกก็คือเยอะมากนะบางต้นนี่ก็คือเต็มแล้วก็บานหมดแล้วหางแย้กำลังไหม้ก็มีแล้วก็จะมีชุดหลัง ที่กำลัง ผุดขึ้นมา ไปครับเดี๋ยวให้ป้า เป่งเขาโชว์หน่อย <laughs> คนทำครับโอ้เก่งมากนะ <laughs> ก็จะมีหลายต้นเดี๋ยวดูต้นนี้ก่อน
เอา
ต้นนี้ก่อนก็ได้ก็มีรุ่นหลังออกมาด้วย
อืมอ่ะ
นะครับตอนนี้ให้น้ำอยู่เท่าไหร่ครับ
40 นาทีเว้นวัน
40 นาทีวันเว้นวัน อันนี้ก็มีรุ่นหลังด้วยนะ ก็ไม่ได้ใช้อะไรมากนะฮะ
ไม่ได้ใช้
นะไม่ได้ใช้อะไรมากเลย
ไม่ได้เสริมเลย
ไม่ได้เสริมอะไรเลย ตัวเดียวเที่ยวทั่วไทย
ตอนเป็นดอกเนี่ยเราอาจจะเสริมมั่งเสริมดอกอ่ะ
ก็จะมีพวกแคลเซียมโบรอนเข้ามาช่วยหน่อยครับ
ใช่ใช่ ก็ใช้พวกแคลเซียมกับแม็กเอง
ครับก็แค่นั้นเองครับ
สองตัว แคลเซียมเดียวแม็กเดียว
ครับ
นอกนั้นก็ไม่ได้ใช้อะไร
ครับ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นกัน
นี่ตัวนี้ป้าเนี่ย
เนี่ย
ตัวนี้
นี่ต้นนี้นำเสนอใช่ไหมเนี่ย
เออ ตัวนี้นางเอกป้ามันออกก่อนเขา
<laughs> ต้นนี้นางเอกต้นนี้นางเอก ต้นนี้นางเอก ดูครับดอก เยอะมาก นะ แล้วก็แปลงโน้นก็ออกเยอะเนาะป้านะ ทางโน้นออกเยอะ
แปลนว่าจริงๆก็คิดว่า อากาศเนี้ยคงจบอ่ะคงได้หมดอ่ะ
ใช่ แต่ทีนี้เราไม่มีการงดน้ำใดๆทั้งสิ้นเนื่องจากว่าอากาศ ปีนี้ หนักหนาสาหัสมาก
ที่กับเขาที่ฉันไปอบรมกันน่ะของน้องเพิ่งออกแค่นี้
ดู อันนี้เรื่องของน้ำก็
ของไอ้น้องที่น้องมีน่ะที่ไปกับมันสมัยก่อน
ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าลักษณะ
อ๋อ
ที่ไป
ดอกนี่ก็คือน้ำจะพอดี
เกษตรรับทราบอะไรเนี่ย
นะ
อ๋อ
ก็คือไม่เขียวสดไม่ชี้กลางนะฮะคือไม่สดใสอันนี้ก็คือน้ำพอดี
ร้อนจริงค่ะ
นะ
อ้วน
เออล้ม โดนล้มอ่ะ
ครับ
ใช่มันโดนนี่
อ๋ออ๋ออ๋อนี่มันแห้งอยู่แล้วเนี่ยอ๋อ
ไม่ใช่อะเปาะไง
เออใช่
ไม่โดนต้องจะหาเสื้อ
ป้าก็เดินไม่ค่อยไหวนะครับสวทำสวน
ใช่ นี่ดูเห็นไหมนี่
<laughs> ไป
ไม่ใช่ธรรมดานะสวทำสวนเนี่ย
ไม่ได้เดินเลยบอก3-4
ครับ
วันดูทีนึง วันนี้ดูตั้งแต่เช้าเอ๊ะ
แล้วนี่จะทำอะไรไว้ทำไมถึงฉีดเอนี่เขาขาวไว้
ไม่จะตู่เขาไม่เอาไงมันมีปัญหาใบยังไงแล้วเขาผูกไว้ว่าคือว่าเขาไม่ได้ทำสาร
อันนี้ก็ ต้องแต่งออกมั่งเนี่ย
ได้ออกปะออกดิ
ยังไม่ออกอะแต่ก็คิดว่าออกนะ
แน่น
อ๋อค่ะ
คือก็ไม่ได้ทำสาร
ขอแต่งหน่อยนะ ขอแต่งดอกหน่อยนะ
แต่งเลยเนี่ยจะได้เป็นแบบให้ลูกน้องมาดู
ขอแต่งดอกหน่อย อันนี้ไม่เอาบดไม่เอา
แต่คิดว่าเดี๋ยวก็ออก
เนี่ยแค่นี้ก็พอแล้วแหละ กิ่งนี้จะได้สักกี่ลูกใช่ แค่นี้
เนี่ย
ต้นนี้30ลูกเนาะ มากไปไหม
มันจะมากไปหน่อยครับเพราะว่ากิ่งมันไม่ค่อยโตครับได้อยู่
20เนาะ ก็พูดไปงั้นแหละก็ถึงเวลายังไม่ได้ดู
ดอก
เนี่ยเขาแต่งอยู่
ถาม
พอถึงเวลาจริงๆจะกล้าเอาไว้หรือเปล่าเจ้าของอ่ะ
ใช่คือเราก็เก๊กอะเนาะเราก็กลัวมันถึงเวลาเนาะ
<laughs>
เนี่ยแต่งเป็นแนวให้ไว้ตั้งต้นเนี้ยแล้วเดี๋ยวเราให้ เด็กมาดู ทีเนี้ยเขาก็จะรู้ละ
คือถ้า
อะไรต่างๆเนี่ย
แต่งดอกเนี่ยถ้าแต่งช่วงเนี้ยมันจะดีอย่างหนึ่งก็คืออาหารมันไม่ต้องไปเลี้ยงมันไม่ต้องกระจายไปเลี้ยงมากและดอกมันจะโตมันจะสมบูรณ์
ก็เนี่ยรอเขาเนี่ยพอดี2 วันเนี่ยเขาไองานเขายังนั่นอยู่ไง เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมาไม่พรุ่งนี้ก็มาลืนเนี่ย เพราะตอนนี้โรงงานก็ไม่ค่อยมีของเท่าไหร่ คนมันจนนี่แหละเราจะทำไง
ประมาณ
ไม่จนจนที่ไหนล่ะ
โอ้เจ๊จูยัง
เนี่ยจริงๆจริงๆแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วเราก็เลือกช่อใหญ่ไว้ พอดูรุ่นหลังกำลังดันออกมาอีกเพียบเลย
ก็ถึงบอกไอ้เนี่ยไอ้อย่างเงี้ยมันต้องตีทิ้งเรารู้อยู่
ครับ แต่ปีนี้ก็โอเคครับทุเรียนปีแรกนะ ทำปีแรก
กำลังมาอยู่เนี่ยเห็นไหมเป็นมัน
<laughs>
เอาไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวปีหน้าเถอะ
ปีหน้าก็ต้องมีเพิ่ม
ปีหน้าเถอะ
ครับ
อีกเท่าตัว
ปีหน้าเราอะสบายแล้ว
อีก 2 เท่าตัวเลยแหละ
เราอะสบายแล้วเพราะว่าพี่เป่งเขาจะเก่ง
ปีนี้ได้ 10 ตันนะปีหน้าต้องถึง30นะ
<laughs> 30
จะเอา
ใช่ไหมเพราะว่ามันทุกมันใหญ่แล้วมันจะมีเพิ่มทุกต้นเลยนะ
เนี่ย ฉันเอากะไว้7
ใช่
ตันเองทั้งสองแปลงนอกในอ่ะ
ขายป่าเถอะ พูดดีพูดดีทีนี้พูด
กี่ตันคะ
เอากี่ตัน
แต่จริงๆกะแค่7 ตันเองทั้งข้างในข้างนอกเนี่ย
ครับ
ไม่เคยหวังมากอะเพราะว่า
ให้10
อาจารย์ ถ้าเกินนะจะแถมยกให้
เฮ้ยทำไปเล่นไปนะได้นะเนี่ยทำเป็นเล่นไป
เขา7เราได้ของฟรี3ต้น
ทำไปเล่นไป
มันไม่มีทุกต้นอะ ยังไม่ได้นับเลยมีกี่ต้น
แล้วเราก็ ไม่ได้ทำดอกทุกต้นด้วยต้นไหนที่ยังเล็กก็ไม่ได้ทำ อันนี้ก็เลือกทำเอาฮะ
มัน
อันนี้ปีที่5ที่4
สี่
ปีที่สี่ ทำสารปีแรก
มันมี3กับ4คือมันเปิดมาปลูกวันเดียวเดือนเดียวกัน27มีนา เนี่ยคือแต่คนละพศ
ปีเดียว
ปีเดียว
ห่างกันใช่
ต่างกัน1 ปี
ต่างกัน1 ปี
หนูปลูกวันเลือกตั้งหนูจำได้เลยปลูกที่ไปเลือกตั้งของหนูที่สวน2 ปีแล้วเนี่ย2 ปีแล้วเนาะ
แต่ทีนี้มันไม่อะคืออย่างอันเนี้ยมันจะ3 ปีเพราะว่า คือเราจะโค่นเงาะไปคือเหมือนพอเงาะต้นไหนโทรมเราก็ค่อยเลาะออกไง เรายังไม่ได้ตัดใจทำทีเดียวอะ ถ้าพูดว่าถ้าตัดใจทำทีเดียวมันก็4 ปีรูดทั้งหมด มันอาจจะได้ทั้งแปลงก็ได้ใช่ไหม
รุ่นน้องเราไม่เอา
แต่3 ปีก็ได้นะต้นตรง
แต่จริงๆอะดอกเริ่มแต่งได้แล้วฮะ
ก็เนี่ยก็รอคนงานอีก2 วันเนี่ยไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนเนี่ย
เนี่ยถ้าผมอยู่ใกล้ๆผมมาแต่งนั่นแหละ
ก็ถึงว่าเหอะไม่ต้องปวดหัวด้วย
เพราะมันอยู่ไม่ใกล้ไง
จะดูแลให้ยันตัดเลยเนี่ย
ไอคนอยู่ไกลก็พูดได้เนาะไอคนเพราะแบบยังไงก็ไม่มีเวลามาทำให้อ่ะ
โอ้แค่ของตัวเองก็วุ่นแล้วครับ
ก็ถึงบอกไง
แต่อาทิตย์นึงมาดูแลให้ก็ดีใจจังเลยนะ
ก็ถึงว่า เนี่ยมันเหมือนไม่
พี่นุชไม่อยู่ไงพี่นุชมาแล้วเนี่ยโทร
ดอกจะมัน
พี่นุชเพราะว่า
ก็เนี่ยให้พี่นุชมาดูยังได้เลย
พี่นุชจะไปดิคุยกันเลยตอนเนี้ย
เออ
เนี่ย
เนี่ย
เอาเนี่ย
มันเหมือน
กิ่งตรงนี้
พี่นุชมาดูเนี่ย
เนี่ย
เนี่ยเหมือน
กิ่งเนี้ยเอาไว้เป็นพวงก็ได้ กิ่งนี้จะได้สัก 3-4 ลูกอะ 3-4 ลูกเพราะว่าใบเราหนากิ่งก็ค่อนข้างจะโต เพียบ
เนี่ยไอ้พวกนั้นน่ะไม่ค่อยได้แต่งชุดเนี้ย
เท่าแขน ครับ
เนี่ยไอ้รุ่นเล็กๆเนี่ย
แล้วก็จะมีรุ่นหลังเนี่ยถ้าเราจะเลือกไว้เนี่ยเราก็เลือกไว้เป็นกิ่งเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเราไม่เอารุ่นพี่เราไม่เอาเนี่ยเราเอารุ่นน้องไปเลย
แล้วดู
ถ้ากิ่งนี้เราจะเอารุ่นนี้รุ่นน้องออกมาเราก็เอาทิ้งซะ
แล้วดูนี่ดิดูกันเนี่ยดูกัน
ครับ
บอก
ดอกคือ อย่าเอาไว้ใกล้โคนมาก
เนี่ยพอมีตัวอย่างเนี้ย
เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเราไว้ใกล้กันมากถ้ามันติดลูกมา ลูกมันจะนั่งกัน ลูกมันจะนั่งกัน
ก็เนี่ยก็บอกว่าข้างในอ่ะ
ครับ
ไอ้ร้านเนี่ยมันก็บอกว่ามันแต่งเก่งมันก็มันตัดทุเรียนทำทุเรียนเอง พอมาแต่งให้เราโอ้โหเห็นแต่งแล้วไม่อยากพูดเลย น่ะมา2 คนนั่นน่ะให้ไป1,000
<laughs> เอ๊ะดอกเยอะมากก็ไม่ดีอีกเนาะ
อ๋อก็เราเห็นแต่งว่าโอ้โหทำไมมันแต่งอย่างนี้น่ะ
<laughs>
ก็เนี่ยไอ้ข้างหน้าเนี่ยไอ้ดูแลกันให้ไอ้เล้งแต่งยังห่างกว่า โอ้ยมันเรียงไว้เหมือน
ฮะ
เราก็บอกไม่ถูกอ่ะมันไปมันแต่งแบบนั้น
ใช่
ตัวนี้เนี่ยมาถึงปลายเลยเนี่ย
ครับแล้วก็กำลังออกอีกเพียบนะชุดหลังกำลังดัน
แต่รุ่นเนี้ยรุ่นหลังเนี่ยคิดว่า
รุ่นหลังจะเยอะ
จะเยอะเนี่ยมันเหมือนอากาศลุงเนี่ยพรุ่งนี้มะรืนเนี่ยมันช่วย
เยอะครับเยอะ ครับ
เพราะพอดีมันดันส่งพอดีไง มันก็คงจะรอดอ่ะไอ้หนาวลูกหลังเนี่ยมันคงทำอะไรไม่ได้แล้ว
ครับ
แต่รุ่นนี้จะเก็บหนุนนะมิถุนาแน่มั้ง
อ่ะมาตากล้องมาทางนี้ เดินชมไปเรื่อยๆ
อ่ะเดี๋ยวป้าไปขี่มอเตอร์ไซค์มา
ครับเดี๋ยว ไปเดี๋ยวเรา ตอนนี้ป้าเจ้าของสวนนะครับก็คือแก่แล้วนะแต่ทำสวนเก่งมากครับ ก็ ทำสวนเก่งนะครับ นี่ก็ แปลงนี้ก็ไม่ได้ใช้อะไรมากมายนะครับก็มีแค่เสบียง 25% นะแล้วก็ จะมี บวกด้วยก็จะเป็นพวกแคลเซียมโบรอนเป็นบางครั้งนะฮะ แปลงนี้ก็ไม่ได้ปัดดอกนะวันนี้เข้ามาตรวจเยี่ยม วันนี้วันที่6 วันที่7อ่ะวันนี้วันที่7 มกราคม ปี 68นะวันนี้เข้ามาตรวจเยี่ยมสวนป้าเป่งนะ อันนี้ ดูพื้นดอก ให้ดูพื้นดอกอันนี้พี่ต้องอยู่ในถูก นะฮะ พอพี่มาแล้วก็ ปลายจะเป็นน้องนะ เดี๋ยวเราจะเก็บ ไม่ถึงซะด้วย เนี่ยจริงๆอ่ะแค่นี้ก็ เพียงพอนะ เนี่ยประมาณนี้ ถ้าเราแต่งอะดอกมันจะโตสมบูรณ์นะ ก็ไม่มีอะไรครับคลิปนี้ก็มาเยี่ยมชมเฉยๆนะหลังจากที่ได้ ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะ ไปดูว่า ออกขนาดไหน อันนี้ทุเรียน4 ปี นะ4 ปี นัวออก แต่ปีหน้าต้อง จัดการเรื่องกิ่งนะฮะ
ใช่
นะ
ก็ปีเนี้ยไอ้คนงานที่แต่งอ่ะ มันคนงานลูกน้องเก่าที่ว่าเขากลับบ้านไงแต่นี่ถึงเวลาเราให้เขาแต่งเราก็เลยปล่อยไง
อ๋อครับ ครับแล้วก็ถ้าเขาแต่งนะเนี่ยกิ่งอย่างเงี้ยเนี่ย
ใช่
กิ่งอย่างเงี้ยคือเราไม่ต้องเก็บไว้เพราะว่าเป็นกิ่งข้างเนี้ยเราจะเน้นกิ่งใหญ่เป็นหลัก
ใช่
มันจะได้ดูแลง่าย
ก็คนงานก็ยังต้องตัดเยอะลูก
ครับ ค่อยๆบอกเขาเอา
ก็กะว่าจะเบรกน้ำซะหน่อยนึง
ไม่ต้องเบรกครับ
ก็เห็นเขาบอกว่าช่วงนี้ต้องเบรกกันเราก็เลยว่าจะเบรกซะหน่อยนึง
ไม่ต้องเบรก ไม่ต้องเบรกก็คืออากาศคือพื้นที่เราสูงอ่ะยังไงมันก็โศกเร็วอยู่แล้ว
แต่อากาศเนี่ยมันน่าเกลียดจริงๆ
ครับ
อีก2 วันหนาวอีกเนี่ยเราก็ปวดหัว อะไรอันนี้ไว้ได้เหรออันเนี้ย
ก็เอาไว้ได้ครับไม่เป็นไรก็ไม่ติดช่างเขา แต่นี่กิ่งมันเป็นกิ่งเดียว จริงๆอะกิ่งตั้งๆอย่างเงี้ย
เอาออก
มันครับเพราะว่ามันขึ้นไปเบียดแล้วพอกิ่งนี้มันตั้งกิ่งข้างบนมันก็จะตั้งตั้งตั้งขึ้นไปเรื่อย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ้าแต่งกิ่งแล้วตัดแต่งได้เลยใช่ไหมอย่างเงี้ย
ๆครับปีนี้ก็ยังอย่าเพิ่งทำ
รู้แล้วไม่ว่าตอนเก็บลูกแล้วสิ
ครับ เนี่ยเราเลือกเอากิ่งอย่างเงี้ยไว้
อีตอนเริ่มแต่งอ่ะ เราคุมเราแต่งเองอ่ะแต่งเองตอนเล็กๆอ่ะ
ครับ
ทีนี้พอต้นใหญ่แล้ว
พอโตแล้วก็ไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่คนงานมันแต่งไง
ครับ
มันมาเลี้ยงไว้ซะ โอ้ยอย่างเงี้ยเป็นเรามาตัดทิ้งหมดเนี่ย
ครับ เนี่ยดอก เนี่ยชุดดอกกำลังดันเพียบเลยนะอ่ะเดี๋ยวแต่งกิ่งนี้หน่อย
นี่ มาดันช่วงนี้แหละเนี่ย เมื่อเช้ายังไม่มีเท่าไหร่นะเมื่อเช้ายังเป็นแค่นิดๆอันเนี่ย
ครับเนี่ยอย่างนี้อันนี้เราไม่เอาเนี่ยพวกนี้เราไม่เอา เนี่ยแค่นี้เหลือเฟือ เนี่ย จบ
เดี๋ยวจะได้เดี๋ยวตัวเนี้ยพอเราแนะครั้งนี้ปั๊บ
ครับ อย่างนี้จบเลย คือกิ่งนี้หรือเราจะเอาไว้เป็นพวงก็ได้อ่ะเราเลือกเอาช่อได้ช่อหนึ่งเอาไว้สัก3ลูกก็ได้เป็นพวงหรือจะ2 1อ่ะอย่างเงี้ยได้
แต่ข้อทุเรียนพวงมันสวยกว่าไหม
สวยกว่าครับสวยกว่าโตเร็วเพราะว่ามันช่วยกันดึงอาหารได้ดีกว่าฮะ
อ๋อ
แต่
แต่กิ่งนี้3ลูกพอ
ครับ
เดี๋ยวดูถ้ามันสวยจริงเราก็เอาไว้พวงเดียวเลย
แต่ปัญหาก็คือระวังเรื่องหนอน
ต้นมันต่ำอ่ะเราพ่นยาง่าย
ครับ มันไอ้นี่ไม่มีปัญหาแล้วพ่นยาง่ายอยู่แล้ว ป้าไปดูต้นนู้นหน่อย ปีแรก ทำดอกปีแรก งะเนี่ยโอ้โหแบบ ไอ้ โคนกิ่งอย่างเงี้ยเอาออกให้หมดเลยป้า
ยังไม่ได้แต่งเลยอย่างเนี้ย
ครับบอกคนงานนะให้เอาออกเลยคือระยะอย่างน้อยอ่ะเนี่ยหนึ่งช่วงแขน
ออกจากโคนหนึ่งช่วงแขนเหรอ
ครับไม่ต้องถึงก็ได้
ศอกเนาะ
ก็ศอกนึงอะครับ แต่อย่างนี้มันแน่น แล้วก็โอ้โห
ยิ่งแล้วใหญ่เลย
แล้วใหญ่เลยเนี่ย หรือว่าปลายกิ่งนะมาแล้วก็ ทำงานหน่อยครับ
เออ
<laughs> เห็นไม่ได้เห็นดอกเยอะๆไม่ได้ครับมัน ขัดตามันไม่ได้เลยนะผมเนี่ย
เนี่ยแล้วอย่างอันเนี้ยเราสมควรจะไว้ยังไงเนี่ย
ไหนครับ
จุดเนี้ย
ไหนครับ อ๋อกิ่งตั้งเนี่ยเหรอกิ่งตั้งเอานี่ออก เอานี่ออก จริงๆอ่ะเราเอาไว้จุกนี้ก็ได้เนี่ยเอาไว้แค่นี้
แค่จุดนี้พอแล้วไอ้จุดนี้
ครับ พวกนี้เอาออกก็ได้
เนี่ย
พอครับ
คือก็ยังมองอยู่มองกะเมื่อเช้าอันนี้
อย่างนี้ก็เนี่ยเอาออก
สงสัยต้องเอาออก
ครับ นี่อย่างนี้อย่างเงี้ยมันมีหลายรุ่นให้เลือกเอาหรือจะเอารุ่นน้องเลยเพราะว่ารุ่นน้องมันเยอะ ก็เอารุ่นน้องไปเลยเนี่ยเอารุ่นนี้หรือถ้าจะเอารุ่นนี้ก็เอารุ่นน้องออก
บอกยากไงใกล้ๆกันเลย
มันก็คล้ายๆกันนะ
ครับ
รุ่นใกล้ๆกันนะ
รุ่นเล็กรุ่นใกล้ๆกัน
เราก็เลี้ยงไว้นิดหน่อยก่อนนะถึงเวลาเราก็ค่อย
ครับ
มาซ้ำอีกที
ก็ออกเยอะครับ อ่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็พามาดูเฉยๆนะครับทุเรียนสาวปีแรกแต่เดี๋ยวถ้ามีโอกาสมารอบหน้าเดี๋ยวจะไปถ่ายแปลงใหญ่แปลงต้นใหญ่นะ
คล้ายๆต้นใหญ่มันความชื้นมันสูงกว่าไง
ใช่ครับ และโซนนู้นนะมันล่มเนาะมันล่ม ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมกับป้าเป่งนะเจ้าของสวนนะครับสวทำสวนครับแต่ทำสวนเก่งมากดูแลสวนดีมากนะ แต่วันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ